สวัสดีครับที่ผมTATKUNGครับวันนี้จะมา reaction เช่นเคยนะซึ่งจะมา reaction ชีวิตไม่ต้องเด่นขอเป็นเทพในเงานะผมในซีซั่นที่ 2 EP ที่ 1 หรือตอนที่1นั่นเองนะครับผมซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วนะจะเป็นการที่ เหมือนก่อนจะจบซีซั่นแรกนะจะเป็นการที่ชาโดนั้นได้ไปปะทะกับ ไอริสแล้วก็เบียทริกซ์ใช่ป่ะ ซึ่งสองคนนั้นก็ทำอะไรชาโดไม่ได้เลยถือว่าชาโดนั้นชนะแบบขาดลอยเนาะแล้วก็เกือบจะ I am Atomic ใส่เมืองด้วยแต่แบบ ไม่ทำอะไรเงี้ยถ้าทำนี่คือเมืองน่าจะหายทั้งเมืองตรงนี้เนาะ นั่นแหละโอเคแล้วก็มีประเด็นที่แบบน่าสนใจอย่างเช่นตรงที่โรสเหมือนจะต้องไปฝึกใช่ป่ะแล้วมันเป็นเหมือน member ของ Shadow Garden ตอนนี้แล้วอะ ซึ่ง ฐานทัพลับใช่ป่ะเราเรียกว่าฐานทัพลับไปหน่อยตรงที่แบบว่ามันมีรูปปั้นชาโดตั้งเท่ๆอย่างเงี้ย <laughs> เราเรียกเป็นฐานทัพได้เนาะแล้วก็ codename ของ โรสคือ666ใช่ป่ะซึ่งสื่อถึงสมาชิกตอนนี้เรามี666คนเนาะ ก็นั่นแหละซึ่งคลิปนี้เป็นยังไงต้องติดตามรับชมกันเนาะ โอเคก่อนจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์และ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะโอเคครับถ้างั้นเราไปเริ่มคลิปกันเลยนะครับผม ชีวิตไม่ต้องเด่นขอแค่เป็นเทพในเงาอ่ะฮะ นี่เบต้าเหรอ หรือเดลต้าวะชื่อผมจำไม่ได้ว่ะโทษที <laughs> เป็นหมาจริงๆก็แหละ ทำตัวเหมือนเป็นหมาป่าอย่างเงี้ยเนาะ โอ้โห
先日の武神祭の一件以来、ミドガル王国のディアボロス教団に目立った動きはありません。
เท่นะ โอเค
中小の派閥はもとより、再編中のフェンリル派も混乱で身動きが取れないようです。
すべては主様の計画通り。
ฮะแผนของชาโดว์เหรอ
これで我らは後ろ勢を気にせず、オリアナ王国での事変に戦力を集中できます。
ただ気になる情報も。
最近、無法都市への資金の流入が加速してる。
อ๋อผมเพิ่งเห็นสองคนนี้พูด
あの区域はどの国家にも属さず、世界中の悪と富と力が集約する巨大なスラム。一度緊張状態が発生すれば、表社会への影響も計り知れません。
อ๋อเหรอ
計画の遂行に全力を尽くしたい我らとしては遺憾ですが、増員を派遣し一気に。
匂うな。
โอ้
無法都市。
เฮ้ยไม่ใช่
血の匂いだ。
<laughs> ไม่ใช่หมายถึงกินอันนี้
嵐が来る。
โอ้
血の嵐だ。
มัน ชาโดกำลังพูดถึงเรื่องไอ้ตรงนั้นใช่ป่ะแม่งแต่ละคนแบบ กลิ่นกูบอกว่าอย่างเงี้ยเหรอ
いつもよりあれではまるで伝説の
赤き月。
อ่ะฮะจันทราแดง
1000年前の惨劇
だとしたら無法都市は、いえ、このままだと周辺国家にも壊滅的な被害。
อ่ะฮะ
静まりなさい。
โอ้ทุกคนฟังอัลฟาหมดเลย
だというなら我ら七影。
いや、金のこと、この件は任せろ。
โอ้
まさかお一人で向かうつもりですか？
不服か？
それが最も確実であることは理解できます。
もしものことがあったら我々は。
案ずるな。
อ่ะฮะ
所詮月が赤いだけの話。
โอ้ มั่นใจจัดเลย
伝説の赤き月もあなたの前では形なしね。
赤い月も美しいと思わないか？
อ่าฮะพวกมึงคุยเรื่องเดียวกันไหมตอนนั้น
主様がいるからこそ我らも美しく感じることができるのです。
ご武運をお祈りします。
全ては主の御心のまま。
竜の涙のことでも調べて待って。
だからそれが血の女王の復活の前兆であるとは誰も気づかない。
ผมยังโฟกัสซับยากชิบหายเลย
シャドウ様を除いて。
彼女たちにかかればあっという間に伝説の赤き月の誕生だ。
คือมันมีอยู่จริงแล้วผมว่า
アカデミー級のアドリブ力だよ。月がちょっと赤っぽいだけなのにね。
โคตรผิดปกติเลยนะโอ้โหไม่หน่อยด้วยนครไร้กฎหมาย
無法都市に君臨する3人の支配者の一人。
เฮ้ยพวกมึงสองคนเฮ้ยควินตันกับอีกคนหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้ว่ะ
見ろよ。
แวมไพร์เหรอ
スラムの死体あさりすらこっちには踏み込まねえ。近づいたら最後醜いグールにされちまうってな。
おじけづいたか。
กูเหรอ
所詮は引きこもりどもの巣窟。この上昇機。
อืม
お前たちにこの門をくぐる資格はない。その資格があるのは血の女王の下僕か客人
ราชินีโลหิตเหรอ
強者だけだ。
อ๋อแข่งแล้วผู้แข็งแกร่งแล้วเหมือนปอกคอเขาเหมือนแบบปอกคอทาสเลยเนาะ
俺たちは血の女王を狩る強者だからな。
มึงมั่นใจจังวะ
何がおかしい。
俺は自分を愚者だと思っているが、自分以上の愚者を見るのはいつだって面白い。これが血の女王に挑もうとした愚者の末路。
แขนหายไปไหนเพื่อน
今は無様に飼われる番犬だ。
ว่าละสภาพเหมือนเป็นทาสจริงด้วย
俺のバトルパワーは
4,000 กว่า
俺も
เท่าเดิม
かつては白い悪魔と呼ばれたことがあった。
ปีศาจสีขาวเหรอ
白い悪魔、手配書付きの大物初金首か。
อ๋อเหรอ
俺もここではただの番犬。お前らみたいな身の程知らずのバカどもを切り刻むのが唯一の楽しみだ。
อ่ะฮะ เปิดฉากมาก็สู้กันเลยเนาะ อุ้ย เลือดใครอ่ะฮัลโหลใครโดนฟันเอ่ย
うんうん、これこれ。
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
無法都市、思った通りの覇気だなって感じだ。
ทำไมซิกดูเหมือนโดนลากมาวะ
キョロキョロしない。変なやつに絡まれたら面倒でしょ。
うへい。
<laughs> พี่เขาลากมาที่นี่เหรอทำไมอ่ะ
ねえ、
何？
あの塔に行くんじゃないの？
まずは魔剣士協会に行って作戦会議よ。
魔剣士協会、実家では見たことないよね。
うちには騎士団があるでしょ。魔剣士協会は公的機関に属さない魔剣士たちのために結成された民間組織で、
อ่าฮะ อ๋อเหรอ อ๋อโอเค
高校
その
คล้ายๆ
最後の
役割は
เหมือนกิว
夏、
国や領主が。
เนาะ
僕、影野実の影の実力者への道は突然に断たれたかに見えた。なんやかんやあって、
อ่ะเล่าความหลังใช่ป่ะ
あんながこんなで、そんながどんなで、
โอ้โห <laughs> เป็นการเล่าเรื่องที่แม่งแบบเร็วมากเลย
これこれこうして、こんな感じが、こうなって、こうだ。
そこまで。よって優勝はクレア影野。
อ่ารู้สึกพี่เขาจะเป็นแชมป์ด้วยนะ
武神祭で姉さんが優勝した。それを祝うためにガンマのコネを使って三越商会のレストランでタダ飯じゃなかった。高級ディナーとしゃれ込んでいたわけだけど。
ใช่ป่ะ อืม
吸血鬼を退治しに無法都市へ行くわよ。
โอ้พี่ชวนไปเหรอ
試合が終われば即実践。我が姉ながら
<laughs> คึกจัดเลย
どうしてこう血の気が多いのか。
あんたの将来のためでもあるのよ。
ครับ
僕の？
私の後ろで言う通りにやってれば、卒業後は王国の騎士団にねじ込んであげるから。
ยังไง ไม่เอามันไม่อยากเข้าพี่
なるほど。公務員になるための実績作りか。ど田舎の実家は姉さんが継ぐし、僕は何かの仕事に就くことになると思うんだけど。僕はやりたいことができるなら仕事なんて何でもいいかな。
อ่า
何をやりたいことって。
อ่าใช่คืออะไร
秘密。
<laughs> มึงจะบอกเป็นเทพในเงานี่คงไม่ได้ใช่ป่ะ
何も考えてないのをごまかすのはやめなさい。
なんでそうなるかな。まあいいけど。
よくない。
หืม ทำไม
よくないのよ。
ทำไมพี่รู้น้ำเสียงจริงจังนะวะ
さあさあ見てきなよ、美しいお嬢さん。上物のペットが入荷したよ。
私？
そう、あんたさ、世界一美人なお嬢さん。
เป็นวิธีการขายแบบนายเหรอ
わかってるじゃない。
お世辞だよ姉さん。
黙りなさい。
まあまあ見ていってよお嬢さん。朝入荷したばかり、掘り出し物なんだ。こちらが本日のおすすめ、魔剣士ペットのゴールドくんだ。
อ่าฮะเป็นยังไง อู้อุ้ย ไอ้
どうだい？イケメンだしお嬢さんにはぴったりだろう。
มึงโดนจับไปเป็นทาสนี้เลยน่ะ
ボコボコじゃない。商品の手入れくらいちゃんとしなさいよ。
なあ、輸送の衝撃でちょっとばかり傷んじまったかな。
ไม่หน่อยนะมันสภาพคือแบบใกล้ตายน่ะ
700万銭におまけしよう。
なんか見覚えがあるような。
高い。
<laughs> ชาโดแกสู้อยู่อ่ะ
わかったわかった。なら特別にもう一匹つけよう。
อ่าควินตันอีกคนหนึ่ง
こっちも取れたて新鮮なクリキントンくんだ。どうだい？ 2匹で4000万銭。これは買わない手はないぞ。
โห
お腹切れてるけど。
なあ、
ใกล้ตายแล้วมั้งเนี่ย
3700万ゼニーだ。
ペットなら間に合ってるか。
โอ้โหมึงบอกน้องมึงเป็นสัตว์เลี้ยงเหรอ
それなら確か入荷予定に
さっさと
借金持ちの魔剣士学園の
引っ張られると歩けないんだけど。
こうしないとあんた
อ่าฮะ
迷子になるでしょ。
ならないよ。
なるわよ。
ならない。
絶対なるわ。
なったわ。
อ้าว อุ้ยมีภาพประกาศโรสกับชาโดว์การ์เด้นใช่ปะ
少し外へ出てみただけなんだけど。
おっとごめんよ。
เฮ้ยมันจิกกระเป๋าเรา
これぞ因果応報。
<laughs> จิกกลับเหรอ
邪魔するよ。
อ้าวไอ้เหี้ยโอ้โหจิกมาจิกกลับอีก
悪いな兄ちゃん。
ไอ้โจรแม่งมันเจอโคตรโจรอ่ะ
毎度あり。
กลับออกไว้แม่งชายด้วยแม่งรวยจัดผมบอกเลย
は弱肉強食。散歩してるだけでお金が増えてくなんて、この都市は僕にとっては楽園だな。
<laughs> ก็จริงสำหรับคนที่มีความสามารถเหมือนชาโดว์เนาะ
何してくれてんだこら。
อะไรอะทำไมเสียงมันนกกระทืบวะ
賭けに負けたのもマリーちゃんに振られたのも全部てめえのせいだ。
โอ้ย
あれがグール。
อ๋อกูเหรอเนี่ยเหรอ
すごい HP が高いって聞くけど、ここではただのサンドバッグと変わらないか。まさに
ค่า damage มันจะต่ำมากเลยนะ
これぞ血と殺戮にまみれた無法都市か。
ผมว่าตรงนี้แบบแม่งน่ากลัวโซนเวลาพระจันทร์สีแดงอะอ๋ออุ้ย อะไรอะ ฮึ
魔力の波。
ใครอะผมเอาขาวเมื่อกี้
おい、こいつまだ生きてるのか。
ผมว่ามันแน่เขาว่า up เพราะว่าแบบอุ้ยเพราะพระจันทร์สีแดงแน่เลย อุ้ย กรรมตามสนองว่ามึงไปกระทืบมันก่อน
人間はグールになるというのは噂話でしかなく、実際はという話らしいけど。
สงสัยจะเป็นความจริงแล้วไม่น่าใช่แค่ข่าวลือแล้ว
赤い
พระจันทร์สีแดงใช่ป่ะ
街中の魔力を活性化してるんだ。
อ๋อ
放っておけばどんどん増えていきそうだけど。
จัดการเลยไหมตั้งแต่เนิ่นๆอ่ะ
いつも通りモブっぽく逃げるか、旅の恥はかき捨てって具合にミステリアスな少年ボーイをや。
ใครอ่ะ
とりあえずせっかくのゾンビパニックものだし、もうちょっと騒ぎを大きくする方向で。
อ่ะฮะ
伏せてなさい。
อุ้ย อุ้ย ใครครับเจ๊หน้าเหมือนพี่ไอริสมากเลยคนเนาะ
君は？
私はメアリー。
แมรี่
最古の吸血鬼狩りよ。
โอเค
最古。
เก่าแก่ที่สุดด้วย
死にたくなければ逃げろ。
死にたくなければ逃げろ。
暴走が始まる。
暴走が始まる。
อ่าฮะแสดงว่าแบบจะมีวอนป่ะ
もう時間がない。
時間がない。
ไอ้แชทโดแม่งชอบด้วยคำพูดนะที่หล่อนพูดออกมา
この感情は、この胸の高鳴
อือหือ
これが
อะไรมันไปกระตุ้นอะไรของมันหรือเปล่าวะ
お姉ちゃん言ったわよね。ちゃんと宿で待ってなさいって。
อ่ะ <laughs> หาน้องไม่เจอเหรออุ้ย อุ้ย อุ้ยคอหลุดเลยว่ะ
ねえ、黒髪黒目の男の子を見なかった？
อุ้ยมึงยังกอดไว้ทำไมวะ
そう、こ行ったのよ。
<laughs> ว่าแล้วมันต้องตกใจ โอ้ เฮ้ยมึงกลับมาเหรอเพื่อน
いよいよだな。ザガ、はい、ここなら学園にバレて退学になる心配もねえ。
อืม นี่น่าเป็นย่านรื่นรมปะ
はいつ大人になるんですか。今でしょ。めくるめく大人の世界へ。
อุ้ย
何すんだ。
อุ้ยเจอกูนก่อนเหรอ ตายแล้วแม่งยังไม่ทันได้ เสียของมึงเลยอุ้ย
あのヒヒジジイ。
อ่าจะเป็นคนที่ทำงานตรงนี้เนาะ
いつまで続くんだろう。
โอ้โห ดูตัวช้ำมากอะเนาะ
何、また喧嘩。
วุ่นวายเหมือนเมืองเนี่ยเนาะตอนนี้แบบ กูนมาอย่างเงี้ยอุ้ย
誰よ、今日はもう客は。
เป็นกูนเหมือนกันเหรอ เฮ้ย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  อุ้ย ผู้ชายโด โอ้ยยะ มาช่วยเหรอ
死にたくなければ逃げろ。暴走が始まる。
เด็กเค มันเอาคำพูดเขามาใช้ด้วย
月が赤い。もう時間がない。
ก๊อปทุกคำพูด
あなたは
วอเดวชอโด
シャドウ、死にたくなければ逃げろ。
อ่าฮะ
暴走が始まる。
เท่นะคำพูดมึงอะถึงมันจะก๊อปมาก็เถอะ
マリー、マリー平気？外でグールがって、どうしたのこれ。
それはシャドウさんが。
อ่า
シャドウってあのシャドウ？
知ってるの？
腐れ教会相手に好き放題やってる大悪党だよ。ここの支配者どもと同じくらい危ないやつさ。
ขาแม่งโดนซะเละเลย
あの人はきっと悪い人じゃないよ。
อ่า เป็นคนดีที่มันบ้าๆบอๆแค่นั้นแหละ อะไรอ่ะ
何してんだいマリー。
逃げるの、この狂った街から。
อ๋อ
足抜けする気？バレたらただじゃ済まないよ。
ありがとう、シャドウさん。
โอเคที่หลอนไม่กล้าหนีเพราะว่าถ้าเกิดหนีไปแล้วถ้าเกิดโดนจับได้น่าจะแบบเป็นอันตรายป่ะ
逃げたければ逃げなさい。運が良ければ浮かぶせもありんしょ。
อ๋อไข่วะเนี่ย
ま、過去が逃がしてくれはることはありんせんが。
อุ้ยจิ้งจอกเหรอ
吸血鬼どもが街にグールを。
อันนี้พี่แคร์เหรอ
ごめんね。
อุ้ย
ごめんねシド。
นึกว่าเป็นไอซิดเหรอ
私がこんな場所に連れてきたせいで。
กอดใครน่ะ
黒髪黒目の少年を探し回っていた女というのはあなた。私は少し前に
もう見つけたわ。
อ่าฮะ
弟よ。でも見つけてしまった。
พี่กอดใครผมถามก่อนพี่
黒髪黒目ではない。
เออจริง
誰よあんた。
เบอร์มึงเป็น
二人ほどあなた
แล้วพี่กอดใครน่ะ
心当たりがある。
教えて。
一人は月が赤く染まり始めた頃に見た。暴走したグールの前で微笑んでいた。
อ่านั่นแหละนั่นแหละ
弟は悲鳴を上げても微笑
เออมันยิ้ม มันยิ้ม
二人目は少し前に見た。特徴のない魔剣士の少年だった。
どこ？教えなさい。
血の女王の配下に連れ去られていくところだった。
อย่าบอกนะแม่งพี่แคร์กูจะเข้าไปช่วยใครก็ไม่รู้
赤の塔にいる。吸血鬼たちは彼を血の女王への贄にしようとしているから。
血の女王が眠りについているなんて情報。
เออจริง
奴らはそれを隠し待っていた。千年もの間、吸血鬼に絶大な力を与えたあの夜を、赤き月が再び昇る夜を。
確かに最近月が赤く見えていたけど。
赤き月は眠れる女王にも影響を与える。呼び水としてニエの生き地があれば必ず。
อืมเข้าใจเข้าใจ
シドはあの塔にいるのね。生き地というからにはまだ生きてるんでしょう。
ถ้าพี่ไปพี่จะช่วยใครเนี่ย
目的は血の女王エリザベート。赤の塔へ向かう必要がある。
ไปด้วยกันใช่ไหมสรุปก็
同じってことね。協力しましょう。
メアリー。
อืม
吸血鬼狩りだ。
私はクレア。
地上からの侵入は難しいが方法はある。ついてきて。
へえ、待ってなさいシド。
อุ้ยโอ้ยเฮ้ยพวกมึงรอดอยู่เหรอ อุ้ย
おい待て、見捨てんじゃねえ。
มึงก็วิ่งดิเพื่อน
ジョガノートの頭。
จากเกอร์นอตชื่อมึงเท่ว่ะ
でけえ戦の匂いだ。
ใครวะ
前の獣人どもの大侵攻以来か。
โอ้มนุษย์อสูรลุกลามเหรอ
屋根伝いに駅まで走れ。
あなたたち何を勝手に。それでも教会の魔剣士なの？
รู้สึกว่าตอนนี้แม่งดูวุ่นวายมากเนาะ
割に合わねえんだよこんな仕事。
あの薬草拾いどもめ。
課長、表通りもう無理です。
อุ้ยชาโด
死にたくなければ逃げろ。暴走が始まる。
あなたは。
こいつ
ใช้คำนี้ซะคุ้มเลยมึง
手配書の。
月が赤い。もう時間がない。残された時間はわずかだ。
クリムゾン様、間もなく煮えの準備が整います。
ทำไมเวลามันพูดคำนี้ผมตลกวะ
都市の制圧も計画通りに。ただ
อันนี้แวมไพร์เหรอ
ただ
局所的に予想外の抵抗が。
どうせ奴らだろう。白の塔の主、陽子雪目、
อ๋อ
黒の塔の暴君ジャガノート。
โอ้ไม่มีหลายพรรคพวกเนาะ
せいせい好きにさせておけ。どうせ血の女王の復活とともに奴らは終わる。
は、あ、いえ、ですが、もう一人街中でグールを殺して回っているようで。
โหชาโดว์อะฮีโร่ของจริงคนเนี้ย
雑魚は引っ込んだ。
โอ้โห เทียบความสามารถอะไรวะเนี่ย
くたばれメギツ。
แล้วพวกมึงสองคนก็ตีกันเหรอ
邪魔くさいでありんすな。
อีกคนหนึ่งชื่อจากานอสใช่ป่ะกับเจ๊อะไรไม่รู้คางุยะอะไรวะ
大口開けて臭い息をまき散らすのはやめなし。
โอ้โห
使うわ。
หูชาโด ดูอยู่เหรอ
何も変わらない。たとえ誰かがどこかで新たな物語を紡いでいるのだとしても、
อุ้ย
僕は変わらない。
โรสปะ
ただ影の実力者を目指すだけだ。
มาแทรกแซงว่ะแม่งเป็นฉากที่เท่มากเพื่อนคิดไปแล้วว่ามันต้องทำอย่างนี้
主は。
我が名はシャドウ。
อืม
影に潜み影を狩る者。
อ่า โอเค ถือว่าเปิดซีซั่นมาได้เท่นะชาโดถ้าเป็นอย่างเงี้ย โอเคซึ่งคลิปนี้ก็มีประมาณเนาะซึ่งตอนนี้ก็เข้าซีซั่น2ของเรื่องแล้วพอเข้าซีซั่นที่2ปุ๊บมันจะมีการพูดถึงกับดินแดนที่แบบว่ามันเป็นแบบโลกที่มัน ไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่เนาะอย่างที่เขาพูดเนาะโลกเบื้องหลังใช่ไหมเขาใช้คำนี้ใช่ป่ะเหมือนเป็นเขตสลัมกันอะไรเงี้ยเป็นเขตเถื่อนๆนั่นนะ นั่นแหละแล้วก็แบบเหมือนจะเป็นเขตที่น่าจะแบบมีการซื้อขายทาสกันเป็นเรื่องปกติเหมือนเป็นแบบ ซื้อม้าซื้อวัวอะไรเงี้ยเหมือนเอาคนเป็นสัตว์อะไรเงี้ยเนาะผมว่านะคงจะเป็น feel แบบนั้นอะ แล้วก็ เขาเรียกไง จุดเริ่มเรื่องเลยคือเหมือน เหมือนไอ้ Shadow Garden เขาบอกว่าจะมาแทรกแซงอะไรกันตรงนี้กันเพื่อที่จะทำภารกิจให้สำเร็จอะไรประมาณนี้เนาะแต่ Shadow มันได้ยินประมาณว่าเฮ้ยตรงนี้แม่งมีเกี่ยวกับเรื่องเงินมันก็เลยว่าโอเคเดี๋ยวกูจะไปเองใช่ป่ะจากที่ผมจับใจความได้นะ เสร็จแล้วพอ Shadow มาเองปุ๊บก็ เขาเรียกไงก็จับจังหวะที่พี่เขาจะพามันมาพอดีเพื่อที่จะเพื่ออนาคตของ Shadow อะไรก็ไม่รู้เหมือนเพื่อที่จะแบบฝึกไอซิกอะไรเงี้ยเนาะก็เลยพามาด้วยกันพอดี ก็นั่นแหละ โอเค แล้วก็ เท่เหรอแม่งเหมือนมันมีเขาเรียกว่าสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นอีกแล้วในสำหรับซีซั่นนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นเผ่านู่นเผ่านี้กลุ่มนู่นกลุ่มนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยอย่างเช่นเจ๊ผมแดงที่หน้าตาคล้ายๆพี่ไอริสที่ชื่ออะไรแมรี่ใช่ป่ะคนนั้นอ่ะเขาจะเหมือนจะเป็นนักล่าแวมไพร์ผู้เก่าแก่อะไรของหล่อนนะเนาะ แล้วเราก็จะเห็นในพวกแวมไพร์ก็มี เราจะมีเกี่ยวกับ คนที่เป็นจิ้งจอกคนนั้นน่าจะเป็นแบบอารมณ์เหมือนมนุษย์ตอนนั้นคนนั้นเนาะ แล้วก็มีกลุ่มนู่นกลุ่มนี้ผมว่ามันมีหลายพวกหลายฝ่ายเยอะขึ้นกว่าตอนที่เรา ดูซีซั่นแรกเพราะซีซั่นแรกจุดเขาเรียกว่าตัวร้ายหลักๆที่เราเห็นเลยจะเป็นพวกเดียบลอสอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้แบบเหมือนจะมีหลายขั้วอำนาจมามากเลยนะ โอเคโอเค ว้าวซึ่งตอนท้ายคลิปแม่งช้าด้วยแบบแม่งเท่จัดอะ ลงมาแบบ มาแบบระหว่างกลางที่เขากำลังสู้กันพอดีเนาะ <laughs> ผมก็ตั้งใจรอจังหวะนี่แหละเพราะว่ามันจะได้เท่ที่สุด โอเคแล้วก็มันมีประเด็นที่แบบว่าเหมือนตรงที่แบบว่าคนทำงาน ที่เมืองนี้อะไรเงี้ยเนาะ ถึงแม้ว่าจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจก็แล้วแต่เถอะ ถ้าเกิดจะหนีออกไปอ่ะคือถ้าเกิดเขาจับได้ขึ้นมามันจะลำบากใช่ป่ะก็เลยไม่มีใครหนีกันนะเนาะ โอ้โหเข้าใจแล้วเหี้ยแม่งน่าเศร้าเหมือนกันนะบางคนที่แบบไม่ได้มาเต็มใจทำงานอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเนาะ โอเคโอเคซึ่งคลิปนี้คงจะมีประมาณนี้เนาะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์และ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
I am Atomic.